สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาครับกินข้าวเที่ยงนำกันครับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ มะม่วงสุกกับ ข้าว สวยร้อนๆแซ่บๆเลยครับเด้อ นี่ครับ กินข้าวกินน้ำ ครับผม มาครับพี่น้องมาครับ อันนี้ข้าว กินข้าวกับมะม่วงสุกนะ มาเด้อครับกินข้าวนำกันเด้อ ตอนเที่ยงบ่ได้เฮ็ดกับข้าวไว้ ตอนเช้าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวว่า <laughs> กับข้าวไว้กินเที่ยงแหม <laughs> มาครับก็เลย รถขายผลไม้มาก็เลยซื้อมะม่วงมา สามกิโลเนาะ มะม่วงอย่างบุ สามกิโลสี่สิบบาทว่าซั่น เนี่ย มะม่วงเนี่ย ลูกเป็นแบบนี้เนาะ หอมชื่นใจ หอมหอมหวานหวานพี่น้องนี่เด้อ ใครฮู้แน่ว่ามะม่วงอิหยัง คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บ อันนี้ผมมีข้าวเหนียวก็เลย ข้าวสวยร้อนๆนะข้าวสวยร้อน มันมีกะทิจักหน่อยจักหน่อยกะทิสดเนาะใส่โอ้ยแหลมเลย กินง่ายๆสบายสบายครับ บ่มีอหย่างมากมาย สำหรับความกิน กินอิ่มแล้วอ่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะ มีอย่างหลาย บางคนก็กินแล้วก็นอนสบายโก <coughs> ผมกินแล้วผมทำงานต่อนะครับเด้อ เพราะว่าคนงานมีคนเดียวเนาะ บ่ค่อยมีงานปานใดดอกพักผ่อนไปในตัวนะครับ สิอิ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ หวานหอม อร่อย ครบเครื่อง เรื่องมะม่วง แซ่บครับ สามกิโลสี่สิบบาทว่าซั่นเลยไปซื้อมากิน เบิ่งบ่เป็นตาสิหวานเนาะ เอาเปลือกออกแล้วมาแช่ตู้ไว้เนาะ ปอกเปลือกแล้ว มาแช่ตู้ไว้ เย็นดีพี่น้องแซ่บ <coughs> ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> เรียวๆสั้นๆ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อหน่าย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง เบิ่งคลิปให้จบนะเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ชั่วโมงยังบ่ผ่านอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก การ มองเห็นและขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเบิดสุขุทุกคนเนาะขอบคุณครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผม เฮงๆรวยๆเด้อ